สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้เอาแนวทางของแอดแพนแพนพารวยมาฝากเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แอดแพนแพนพารวยของแท้ของจริง 100% นะจ๊ะพี่น้องจ้า ชุดตารางแอดแพนแพน มื้อนี้เอามาให้เบิ่งสองชุดนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิเอาชุดเน้นชุดตัดมาฝากนำค่ะพี่น้องค่ะ แอดแพนแพนพารวย 72 74 79 แล้วก็ 92 เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิมีเลขสามตัว 113 924 แล้วก็ 972 972 นี่รู้สึกว่าโด่งดังทั่วปัตตภีเลยค่ะพี่น้องค่ะ ชนกันทุกแอดเลยค่ะพี่น้อง เลขดังขนาดนี้กะเพลาๆ บังเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอาตัวสำรองไว้ เพราะว่าตัวแอดท่านใดท่านใดก็ 72 72 นี่รู้สึกว่าดังเกินไป ต่อไปเป็นเลขสองตัวของแอดแพนแพนนะคะพี่น้องค่ะ เลขสองตัวล่างแอดแพนแพนงวดประจำวันที่ 1 เดือน 9 ปี 65 เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้เลขสองตัวค่ะ 97 กับ 98 97 กับ 98 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดนี้ส่วนมากเพิ่นวางในห้อง VIP เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นวางในห้อง VIP เพื่อนๆ สมาชิกเพิ่นได้แล้วเห็นแล้วเพิ่นก็มาแบ่งปันหน้าเฟซอยู่เด้อจ้ะพี่น้องเนาะ หน้าเฟซเพิ่นก็แบ่งปันในห้อง VIP สิได้ก่อนหน้าเฟซเนาะจ้ะ แต่ว่าก็ได้เห็นได้เบิ่งกันทั่วถึงทุกคนค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดแพนแพนพารวยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านเนาะค่ะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากขอบพระคุณไว้ ณ ที่นี้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแอดท่านนี้ก็งวดที่แล้วนี่ก็เข้า 83 เลยจ้ะ วันนี้ก็เลยเอามาฝากอีกค่ะพี่น้องค่ะ เลขเพิ่นก็สิมี 193 657 93 แล้วก็ 39 เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเบิ่งแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะจ๊ะ ร่ำรวยร่ำรวยจ้า